สวัสดีครับ พบกันอีกแล้วนะครับกับที่ปรึกษาคอนโดนิชโมโนรามคำแหงนะครับ ผมธัชกรนะครับ ครับมีลูกค้าหลายท่านนะครับ สอบถามเข้ามาเรื่องการขอสินเชื่อเพื่อที่จะกู้ซื้อคอนโดนิชโมโนรามคำแหงของเราว่าต้องมีฐานเงินเดือนเท่าไหร่ คลิปนี้มีคำตอบนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราต้องมาดูคำนวณการมีรายได้ของเราว่าฐานเงินเดือนเท่าไหร่นะครับ แล้วที่สำคัญก็คือเบื้องต้นก่อนเลย ผมต้องเกริ่นก่อนว่าโครงการนิชโมโนรามคำแหงของเรานะครับ ตอนนี้ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ2ล้าน1นะครับของห้อง 28 ตารางเมตร เป็นห้องขนาดเริ่มต้นของเรานะครับณปัจจุบันตอนนี้เดือนพฤษภาคม 2564 นะครับการคำนวณว่าจะมีฐานเงินเดือนเท่าไหร่ที่จะกู้คอนโดนิชโมโนขนาดเริ่มต้นของเราได้ ก่อนอื่นเลยนะครับ เราจะต้องมาดูว่าเรามีความสามารถในการผ่อนต่อเดือนนี้เท่าไหร่นะครับ โดยการคิดคำนวณนะครับ เราก็คำนวณจากเงินเดือนนะครับ คูณ 40% 40% ของรายได้สุทธินะครับเราก็มาลบด้วยหนี้สินก็คือภาระรายจ่ายที่เรามีต่อเดือน อย่างเช่น มีผ่อนรถ มีผ่อนบัตรเครดิต มีผ่อนโทรศัพท์เนี่ยเรามีอะไรบ้างนะครับ เราก็มารวมอย่างเช่นนะครับ เงินเดือน 35,000นะครับ35,000 คูณ 40% 40% แล้วก็อย่างเช่นผมมีผ่อนรถ 1 คันเดือนละ 6,500 นะครับ ก็หาร 6,500 ความสามารถของการผ่อนของผมก็อยู่ที่ประมาณ 7,500 ต่อเดือนนะครับ ต่อมา step ที่2นะครับ เราก็ต้องมาดูว่าวงเงินที่เราจะกู้เนี่ยเราจะกู้ได้เท่าไหร่จากฐานเงินเดือนของเรานะครับ โดยทั่วไปแล้วนะครับ ธนาคารเขาก็จะปล่อยเงินกู้อยู่ที่ประมาณล้านละ 7,000 นะครับ ถ้ามูลค่าห้อง 2 ล้านก็ตีไปสักประมาณ 14,000 บาทต่อเดือนนั่นเองนะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ ก็คืออย่างยกตัวอย่างนะครับ ความสามารถในการผ่อนของเรานะครับ เดือนละ 7,500 นะครับ คูณมูลค่าห้องคอนโดนิชโมโนเราของเราเริ่มต้นอยู่ที่2ล้าน1นะ2ล้าน1แสนนะครับ คูณ2ล้าน1แสนหาร 7,000 นะครับ หาร 7,000 ก็เท่ากับว่าวงเงินที่ผมสามารถจะกู้ได้ก็อยู่ที่ประมาณ2,250,000 บาท นี่คือวงเงินกู้ที่ผมสามารถกู้จากธนาคารได้นะครับ ทีนี้ก็เป็นวงการผ่อนชำระการผ่อนอยู่ที่ประมาณ 30 ปีนะครับ กับผ่อนชำระ 30 ปี โดยวงเงิน มันก็ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขของแต่ละธนาคารด้วยว่า ให้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ แล้วก็ขึ้นอยู่กับอาชีพอะไรนะครับ แต่ณตอนนี้นะครับโครงการนิชโมโนรามคำแหงของเราเนี่ยเป็นการผ่อนดาวกับโครงการโดยตรงเลยนะครับ ยังไม่ต้องคำนึงถึงเรื่องเบี้ยกับธนาคารนะครับแต่ก็เป็นเรื่องดีนะครับที่เราจะวางแผนทางการเงินต่อไปในอนาคต เพราะว่าโครงการของเราจะแล้วเสร็จอยู่ที่ปลายปีหน้านะครับ โดยประมาณปลายปีหน้าปี 65 เพราะฉะนั้นก็ คลิปนี้นะครับก็สรุปแล้วว่าก็คือฐานเงินเดือนนะครับที่สามารถกู้ซื้อคอนโดนิชโมโนของเราได้ก็อยู่ที่ประมาณ 30,000 ถึง 35,000 นะครับ แต่อย่างไรก็ดีนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณหลาย ๆ ท่านมองว่ารายได้ไม่ถึงล่ะจะต้องทำยังไง เราก็มี option ในเรื่องของการกู้ร่วมนะครับ อาจจะไปกู้ร่วมกับที่บ้านครอบครัวหรือว่ากับ partner ของเรากับคู่สมรสของเรานะครับ กับแฟนของเราก็ได้นะครับ ส่วนจะมีรายละเอียดต่างๆ อย่างไรนั้น เดี๋ยวผมขออนุญาตทำเป็นคลิปถัดไปนะกันนะครับและนี่ก็คือข้อสรุปว่าฐานเงินเดือนที่สามารถกู้ซื้อนิชโมโนรามคำแหงได้อยู่ที่ประมาณ 30,000 นั่นเองนะครับผมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ